สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องดึกค่ะ ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดิฉันทานทิวาถาราชกุลค่ะ
ผมสุรเชษฐ์สุรัตนชัยครับ
พร้อมด้วยวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะคะ คุณเกลิกมนตรีรุตโสธีรพัฒน์และคุณบุญลือนุ้ยเมืองค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ก็ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของประเด็นข่าวสารนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับกิจกรรมที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเดือนตุลากันก่อนนะครับวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่บริเวณห้องโถงหน้า Peace People Library and Cafe เนี่ยนะครับก็เชิญชวน คุณผู้ชมนะครับร่วมชมนิทรรศการเดือนตุลาเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ครับสองเหตุการณ์สำคัญ หก ตุลา หนึ่งเก้า และ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก นะครับก็มีนิทรรศการภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวจอ แอล อี ดี ยักษ์นะฮะลำดับเหตุการณ์แล้วก็บทสรุปทางนี้ก็เพื่อที่จะเป็นบทเรียนนะครับให้เราได้สรุปบทเรียนแล้วก็ดูในแง่ของกระบวนการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งนิทรรศการดังกล่าวเนี่ยจะจัดไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ผู้ที่จะเปิดนิทรรศการเนี่ยนะครับก็มีอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และก็คุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับก็เรียนเชิญนะครับ สิบโมงเช้าพรุ่งนี้นะกิจกรรมนิทรรศการเดือนตุลานะครับสรุป บทเรียนจากสองเหตุการณ์สำคัญ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก และก็ หก ตุลา หนึ่งเก้า นะครับก็เชิญชวนกันนะครับอ่ะวันนี้ถ้าในแง่ของข่าวสารนะครับสิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบกันบทสรุปจากถ้อยแถลงของผู้ว่าสตงเมื่อวานนี้นะครับคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสเรื่องของงบประมาณเดินทางนะไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนและสหรัฐอเมริกาที่ฮาวายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ สามสิบแปด คนไป สามสิบแปด กลับ สี่สิบเอ็ด นะครับโปร่งใสแต่ว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับมีสิ่งที่มีการพูดถึงบทสรุปดังกล่าวของผู้ว่าสตงกันอยู่เหมือนกันนะครับเรามาดูทางด้านของประธานนปชนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวนี้นะครับโดยบอกว่า พูดนะครับผ่าน Facebook Live ในวันนี้สำหรับประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชบอกว่าปัญหาใหญ่ของประเทศไทยขณะนี้เนี่ยเกิดจากการคอร์รัปชันอำนาจนะครับแล้วลุกลามไปถึงการคอร์รัปชันชาติบ้านเมืองกรณีที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีระบุว่าการคอร์รัปชันเป็นการปล้นชาติและระบอบอุปถัมภ์นำไปสู่การคอร์รัปชันนั้นเนี่ยตนสนับสนุนทั้งแนวคิดและคำพูดนี้เพราะบ้านเมืองขณะนี้ยังมีการคอร์รัปชันแต่กระบวนการตรวจสอบอ่อนแอราวกับเป็นเครื่องมือฟอกขาวให้ผู้มีอำนาจและยังพยายามกลบรอยการทุจริตในปัจจุบันให้อีกนะครับดังนั้นกระบวนการตรวจสอบจึงไม่ได้ทำหน้าที่อันควรจะเป็นแม้มีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แต่ก็ทำหน้าที่เหมือนการอธิบายแก้ต่างให้ผู้มีอำนาจซึ่งเป็นผลจากการคอร์รัปชันอำนาจและเป็นยิ่งกว่าชาติที่ถูกปล้นนะฮะเพราะได้ทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม และหลักความถูกต้องทั้งปวงที่จะทำหน้าที่ปราบปรามการคอร์รัปชันอย่างจริงจังถ้าคอร์รัปชันคือการปล้นชาติแล้วเนี่ยนะครับการคอร์รัปชันอำนาจเป็นยิ่งกว่าชาติที่ถูกปล้นเมื่อประเทศไทยไร้การทำหน้าที่อย่างโปร่งใสเพราะการคอร์รัปชันในยุคกระบวนการตรวจสอบอ่อนแอทำให้คนตรวจสอบกลายเป็นคนผิดส่วนคนทุจริตลอยนวลนะครับประเทศไทยที่อยู่ในช่วงของการคอร์รัปชันอำนาจจะพัฒนาต่อเนื่องไปสู่การคอร์รัปชันงบประมาณแผ่นดิน นายจตุพรยังกล่าวอีกนะครับว่าหลายกรณีครับการทุจริตที่เกิดขึ้นทั้งการจดทะเบียนตั้งบริษัทในค่ายทหารแล้วไปประมูลงานจากกองทัพภาคที่สามสะท้อนปัญหาการคอร์รัปชันที่ใหญ่ที่สุดคือเป็นการคอร์รัปชันความรู้สึกประชาชนแม้ไม่ผิดตามกระบวนการตรวจสอบแต่เป็นการทุจริตความรู้สึกโดยไม่แตกต่างนะฮะจากการเหมาเที่ยวบินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทไปประชุมที่มลรัฐฮาวายแม้ไม่ใช่การคอร์รัปชันแต่ความรู้สึกของประชาชนมีความสงสัยทำไมต้องเหมาเครื่องบินอีกนะทั้งยังคลางแคลงใจกับการใช้งบประมาณเป็นค่าอาหารผู้ร่วมเดินทาง สามสิบแปด คนถึง หกแสน บาทสิ่งที่น่าสนใจคือผู้มีอำนาจสามารถชี้แจงข้อมูลตามความจริงให้ประชาชนมีความรู้สึกดีขึ้นได้กลับไม่ทำครับมีความพยายามตะแบงว่าไม่ผิดกฎหมายแต่สร้างให้เป็นปัญหาทางการเมืองยิ่งสร้างความสงสัยต่อประชาชนมากขึ้นขณะเดียวกันก็ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมาช่วยฟอกขาวให้ตัวเองระบบอุปถัมภ์ในประเทศไทยนั้นเนี่ยการช่วยพวกพ้องเป็นเรื่องปกติแต่การช่วยพวกให้ปล้นชาติปล้นอำนาจและกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นปัญหาของประเทศอีกทั้งเมื่อเถียงสู้ไม่ได้ก็หาทางเอาตัวไปขังคุกไว้นะครับตนไม่กลัวการสูญสิ้นอิสรภาพแต่ปัญหาบ้านเมืองเนี่ยถูกสร้างให้ผู้ตรวจสอบทุจริตเนี่ยเป็นภัยจึงไม่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาดังนั้นผู้มีอำนาจควรต้องดูตัวเองก่อนจะไปโทษคนอื่นนะครับคนไทยต้องการความจริงที่ตรงไปตรงมามากกว่าการใช้อารมณ์โมโหหรือใช้วาทศิลป์และการสร้างปฏิบัติการจิตวิทยาโดยการโฆษณาชวนเชื่อหากพูดความจริงเยี่ยงชายชาติทหารแล้วเนี่ยคนไทยจะเข้าใจจึงขอให้ผู้มีอำนาจห่วงประเทศไทยมากกว่าตัวเองครับ
ทางด้านของนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกล่าวว่าประชาชนสนใจเรื่องคณะที่เดินทางไปร่วมประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนสหรัฐอเมริกาที่มลรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นอย่างมากในเรื่องค่าใช้จ่าย ยี่สิบ ล้านบาทกับรายชื่อผู้ร่วมคณะเดินทางโดยเฉพาะการที่มีคนนำเอาข้อมูลผู้ร่วมคณะเดินทางมาเปิดเผยถึงขณะที่นำเอาผังที่นั่งมาแสดงให้เห็นว่าใครนั่งตรงไหนบนเครื่องบินเรื่องนี้รัฐบาลควรจะต้องเปิดเผยและชี้แจงให้ประชาชนรับทราบซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่ฝ่ายบริหารจะต้องถูกตรวจสอบได้เพื่อความโปร่งใสการที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาให้คำแนะนำให้พลเอกประวิตรชี้แจงให้สังคมได้ทราบนั้นถือเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ส่วนการที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาโยนเรื่องนี้ให้เป็นการเมืองโดยพยายามกล่าวหากลุ่มการเมืองเก่าที่มีคดีซึ่งมันก็เป็นเรื่องเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากคนของพรรคเพื่อไทยจึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับพวกตนบ้างการเป็นชายชาติทหารนั้นถ้ากล้าทำก็ต้องกล้ารับการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาความจริงก็คือความจริงปิดบังกันไม่ได้ข้อมูลต่างๆที่ถูกเผยแพร่ออกมานั้นถ้าไม่ใช่คนในด้วยกันเองทำก็เชื่อได้ว่าไม่มีทางที่คนนอกจะล้วงออกมาเปิดเผยได้อย่างแน่นอนนายสุรพงษ์กล่าวอีกว่าตนอยากเสนอว่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ความจริงความบริสุทธิ์ก็ให้คนที่ประชาชนมีข้อกังขาอยู่ในใจว่าได้ร่วมเดินทางไปกับคณะจริงหรือไม่นำพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางมาเปิดพิสูจน์กันดูว่ามีการลงตราประทับหรือว่าสแตมป์ในหนังสือนะคะเดินทางช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการเดินทางออกจากประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาหรือไม่ไม่เห็นต้องกลัวอะไรและอยากให้นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินสืบเสาะหาความจริงด้วยวิธีนี้เช่นกันเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ค่ะ
ทางด้านของนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับรักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีคนในเครือข่ายแม่น้ำห้าสายออกมาตอบโต้ดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะครับว่าไม่เหนือความคาดหมายครับที่คนเหล่านี้ออกมาตอบโต้ในลักษณะนี้ทั้งที่ดรทักษิณเนี่ยพูดด้วยความห่วงใยประเทศไม่ได้เรียกร้องอะไรส่วนตัวพูดด้วยความปรารถนาดีอยากเห็นประเทศเดินหน้าได้ซึ่งการออกมาตอบโต้อย่างรุนแรงกลับเป็นการพิสูจน์ว่าผู้ถืออำนาจรัฐและเครือข่ายแม่น้ำห้าสายยังไม่ก้าวข้ามดรทักษิณทั้งนี้การที่ใครชอบหรือไม่ชอบใครเป็นสิทธิ์ส่วนตัวครับแต่อยากจะให้แสดงความคิดเห็นบนพื้นฐานของหลักการและเหตุผลไม่จำเป็นต้องใช้วาทกรรมสร้างความเกลียดชังที่จะทำลายบรรยากาศแห่งความปรองดองสมานฉันท์คสช.นะฮะยึดอำนาจมาและมีมาตรา สี่สิบสี่ เป็นเครื่องมือพิเศษขอให้แก้ไขปัญหาให้ได้อย่าโทษคนอื่นหรือรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะครับนายอนุสรณ์ยังบอกอีกว่าที่บอกว่ายึดอำนาจเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศและสร้างความปรองดองสมานฉันท์อยากถามนะครับว่ามีผลสัมฤทธิ์หรือความคืบหน้าอย่างไรบ้างความขัดแย้งแตกแยกในประเทศลดน้อยลงหรือไม่หรือผู้ถืออำนาจรัฐและเครือข่ายเป็นผู้สร้างเงื่อนไขแห่งความขัดแย้งขึ้นมาใหม่เสียเองนะครับที่สุดเนี่ยเชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าที่อ้างเหตุผลยึดอำนาจเข้ามาเนี่ยแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ประชาชนจะเป็นคนให้คำตอบผ่านการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ
ทางด้านของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะคะอดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาว่าที่ดรทักษิณพูดมีนัยสำคัญโดยเปรียบตัวเองเป็นผีถ้าเจ้าของบ้านกลัวก็เอาหมอผีมาไล่นั้นนะคะตัวเองขอใช้คำว่าบังอาจมากที่กล้าพูดเช่นนี้คนอื่นอาจจะไม่รู้ความหมายที่พูดแต่ดรทักษิณรู้ดีว่าหมายถึงอะไรและที่ระบุว่าจะปวารณาตัวจรรโลงศาสนานั้นก็ขออนุโมทนาสาธุ ทั้งนี้ไม่เคยมีใครห้ามไม่ให้ดอกเตอร์ทักษิณกลับมาประเทศไทย แต่กลับหนีคดีไปเอง หากอยากกลับมาคนไทยที่รออยู่คือยังมีอีกห้าคดีที่รอเข้าคุก หากจะกลับมาจะลงศาสนา มีจิตใจบริสุทธิ์พอหรือ เพราะไม่เคยละวาง ยังเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงชาติ กรณีเรื่องน้ำท่วมที่ระบุว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นน้องสาวเป็นกระโถนนั้น ตัวเองว่าไม่ใช่ แต่ควรถูกลงโทษ เพราะเป็นมือใหม่หัดขับ เข้ามาบริหารก็ทำน้ำท่วมใหญ่ สิ่งที่ดอกเตอร์ทักษิณพูดเพื่อปลุกคนเสื้อแดง ทั้งที่บอกให้คนไทยปรองดอง เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาจะกลับมาเล่นงานข้าราชการที่แปลพักเข้ากับรัฐไทย ตัวเองขอย้ำว่าถ้าแน่จริงกลับมาสิ อย่าไป อยู่นะคะอะขออภัยเป็นคำที่อาจจะไม่สุภาพสักเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะมันพูดไม่สุภาพแบบไหนเอาว่าไปก่อน
ต่าง ค่ะ อ่าค่ะ
นะ
ต่างประเทศเสียเวลาบ้านเมืองจะเดินหน้าแต่กลับมาตัวเป็นตัวถ่วงและสาเหตุที่ดอกเตอร์ทักษิณพังมาจากสี่เรื่องนะคะ คือพอไม่รู้จักพอมีศัตรูไม่รู้จักหยุดมีคนดีของแผ่นดินตักเตือนแต่กลับเห็นเขาเป็นศัตรูพังเพราะผู้หญิงนี่คือความวิบัติของดอกเตอร์ทักษิณและครอบครัวที่ไม่มีใครไปทำอะไรเขาแต่เขาทำตัวเองและขอเตือนว่าพวกเรารำคาญคุณเต็มทีไม่ใช่เรื่องที่ต้องมองข้ามหรือไม่ข้ามสิ่งที่ดอกเตอร์ทักษิณออกมาเช่นนี้เขาสั่งสู้ตายเม็ดเงินไหลเข้ามาเพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองและอีกหลายๆเรื่องนับพันล้านบาทค่ะ
อืมนะครับ นะฟังอย่างนี้ก็ต้องย้อนกลับมาถ้ามองถึงเรื่องของกลุ่มก้อนที่เป็นความเคลื่อนไหว
ค่ะ
เดี๋ยวคงได้เรียนถามทางคุณเกริกมนตรีนะแต่ว่าเอานะเว้นย้อนกลับมาประโยคที่คุณทานทิวาแหมนะภาษาผู้หญิงพูดจาแล้วมันดูไม่สุภาพนะแต่มันเป็นข้อเรียกร้องหรือว่ามันเป็นคำพูดของชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะบอกว่ามึงกลับมาสิอย่าไปเห่าอยู่ต่างประเทศ ก็คนประเภทอย่างนี้แหละครับสิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือแหมถ้าย้อนถามกลับไปเนี่ยนะฮะด้วยคำที่คุณใช้แบบไม่สุภาพเนี่ย แล้วคดีของมะลิงอะฮะไอ้เรื่องไปดูหมิ่นตำรวจเขาเรียกรับเงินน่ะ
ค่ะ
แก้ต่างแก้ตัวไปถึงไหนแล้วล่ะ
อืม
ถูกไหมฮะคือบางครั้งบางทีเนี่ยนะถ้ามองมิติทางด้านการเมืองว่าใครที่เล่นการเมืองนะ มากกว่ากันมันก็จะเห็นภาพนะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปคดีน้ำท่วมก็เหมือนกันนะ บอกว่าแหมคุณยิ่งลักษณ์มือใหม่หัดขับ
อืม
เข้ามาก็ทำให้น้ำท่วมเลยไอ้น้ำนี่มันถูกสะสมมาตั้งแต่รัฐบาลไหนฮะ
อืม
สะสมมาก่อน
เอและชาญชัยอิสระเสนารักษ์เป็นสสในรัฐบาลอภิสิทธิ์หรือเปล่า
ครับ
นะแต่ว่าเอา ถ้าเรื่องอย่างนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้เอาสิ่งที่เป็นช่วงท้ายของคำพูดของชาญชัยอิสระเสนารักษ์ถามทั้งสองท่านก่อน
ฮะ
ทักษิณสั่งสู้ตายเม็ดเงินไหลเข้าประเทศเตรียมจะเคลื่อนไหวกันเป็นนับพันพันล้าน
อืม
โอ้ข้อกล่าวหานี่ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาไหม
ฮะข้อกล่าวหา
เป็นคำพูดที่รับผิดชอบและต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์ได้ไหม
อ่าควรจะ
อืม
ทั้งสองท่านมองเรื่องนี้ยังไง
<laughs> ผมมองว่าการที่คุณชันชัยใช่ไหมฮะ
ครับ
อิสระเสนารักษ์เนี่ยอดีตสสนครนายกนะ
ค่ะ
อืม
ที่ออกมาพูดในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ คือ การที่จะไปเบลมคนนู้นคนนี้ว่าเขา หนีคดีเขาอะไรเนี่ยคุณรู้หรือยังว่าสิ่งที่คุณพูดอยู่เนี่ยนะฮะไอ้คำหยาบๆที่คุณพูดออกมา
อืม
ตามสื่อเนี่ย
อืม
มันบ่งบอกเจตนาอะไรของคุณอยู่
ครับ
นะฮะคุณไปกล่าวหาว่าคุณยิ่งลักษณ์แต่ผมต้องขอยอมรับนะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถึงแม้จะมือใหม่นะ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้หัดขับนะครับ
ครับ
ขับมานานแล้ว
อา
นะเขาขับมานานแล้วเขาคุณยิ่งลักษณ์นี่เขาบริหารธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนับแสนล้านนะผมถามคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ว่าทำอะไรเป็นบ้าง
ค่ะ
อืม
คุณนั่นแหละมันนั่งมานั่งเห่าแบบใบตองแห้งอยู่อย่างเนี้ย
อืม
นะฮะผมถามคุณว่ามึงอะรู้ตัวมึงเองหรือเปล่า
อืม <laughs> อ่ะอันนี้คือไม่ได้คำหยาบนะเพราะว่าคุณชาญชัยแถลงข่าวให้ข่าวแล้วก็พูดคำว่ามึง
นะฮะถามกลับ ไม่ได้หยาบ คือคือผมผมนำคำพูดของคุณชาญชัยมาถามกลับไง
อย่างนี้ ใช่ฮะ
นะฮะผมไม่ได้อยู่ดีๆผมเอาคำพูดสิ่งเหล่านี้มาพูด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ฉะนั้นเราจะมองนะฮะเรื่องน้ำท่วมก็ดีเรื่องที่ไปกล่าวหาว่า นายกทักษิณเนี่ยทำไมถึงจะต้องหนีออกไปต่างประเทศแล้วก็ไปพูดอยู่ต่างประเทศนะฮะเหมือนกับการปลุกระดมแล้วจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามา
อืม ครับ
ผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้นี่คุณควรจะรู้ว่า สิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะ มันเป็นการที่คุณเนี่ยจะมายุยงเนี่ยปลุกปั่นให้ประเทศให้ประชาชนเขาแตกแยกกันซะเป็นส่วนใหญ่
ถ้าอย่างนั้นถ้าเช่นนั้น
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถือบรรทัดฐานของคสช.ที่บอกว่ามีการปลุกปั่นปลุกระดมหรือถ้าจะยึดบอกว่าเอาถ้อยคำของการปลุกปั่นอันนี้มันเข้าข่ายชัดเจนนะ
ของเขานี่แหละปลุกปั่น
อืม
ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชัง
ค่ะ
อ่า
คนอีกพวกหนึ่งซึ่งเกลียดชังหรือว่าไม่ชื่นชอบคุณทักษิณและเครือข่ายอยู่แล้วนะ
ครับ
ยิ่งจะเกิดความเกลียดชังทันทีทันใดถูกไหม
ครับ
ถ้ายึดเอาคำพูดของคุณชาญชัยมาเป็นตัวตั้ง
ไอ้สิ่งเหล่านี้นะฮะเราสามารถมองเห็นได้ทำไมเหตุผลนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่ทำไมคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ท่านนายกอดีตนายกเนี่ยจะต้องไปต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้เกมการเมืองในบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันเลวร้าย มากมาย
อืม
ที่ว่าใส่ความเขาอ่ะคนไม่ผิดคุณยังให้เขามาติดคุกเขาก็ต้องหนีเพื่อสู้
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่คุณต้องยอมรับนะ
อ่า
สิบปีที่ผ่านไปนี้นะมันสร้างความกระสันให้กับฝ่ายของคุณนี่มากมาย
ครับ
อย่างที่พวกคุณนี่สิบปีนี่นะ เอาแต่เรื่องนายกทักษิณมาพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้กลัวคือขี้หดตดหายผมพูดพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ
ค่ะ
ครับ
มีแต่ความกลัวกลัวคำว่าทักษิณชินวัตรหรือครอบครัวชินวัตรมากเลย
อืม ครับ
นะฮะ
ฮะฮะ
นี่คือคือคือสิ่งที่เขากำลังกำลังเป็นอยู่คือเป็นโรคโรคกลัว นะฮะกลัวคำนี้
อืม คือ ถ้ามองไปที่คำพูดของรองโฆษกพรรคเพื่อไทยคือก้าวไม่ข้ามทักษิณ
ก้าวไม่ข้ามสักที
อืม
เราสามารถพูดทำไมผมถึงบอกว่าทำไมเขาถึงต้องไป
ครับ
นะฮะไอ้เรื่องของการเนี่ยจำได้ไหมฮะปี สี่กว่าเนี่ยระเบิดเครื่องบิน
อืม
นะฮะถ้าวันนั้นคุณพันทองคุณคุณพันทองแท้คุณโอ๊คเนี่ยไม่ท้องเสียนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะ
อ่า
จะตายทั้งคู่นะทั้งครอบครัวนะ
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่าวันนั้นก็เลยเลยรอดไปแล้วระเบิดตรงที่นั่งทั้งสองท่านพอดี
อืม
นะฮะแล้วการที่ มีระเบิดเนี่ยนะฮะเป็นลูกหูทั้งเต็มรถเนี่ย
อืม
ไปผ่านหน้าบ้านแล้วมันจอดไม่ได้ต้องออกมาวนแล้วจับได้เนี่ย
อืม
สิ่งที่คุณจะล่าสังหาร อดีตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เขายังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยผมถามว่าถ้าเข้าไปในคุกแล้วตายไหม
อืม
คุณอยู่ไหม
อืม
อ่า
ผมก็ไม่อยู่ผมก็ต้องเอา
ค่ะ เออ
ครับ
นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกล้ายืนยันได้ถึงความดีที่ทำไมเขาไปสิบปีแล้วเขายังท่านยังอยู่ในจิตใจของประชาชนคนส่วนใหญ่
อืม
คือความดีที่ท่านมีอยู่
อืม
ฉะนั้นไอ้คุณจะเอาอะไรมาพูดกันแล้วแต่คุณลบล้างความดีที่ท่านมีอยู่ต่อประชาชนคนทั้งประเทศไม่ได้
ครับ
นะฮะครับ
นะฮะคุณบุญลือมองประเด็นนี้ยังไง
ครับ คือ ผมว่าคุณชาญชัยเนี่ยพูดอยู่ข้างเดียว
อือฮึ
ท่านอดีตท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านไม่ได้มีโอกาสได้พูด
ค่ะ
อือฮึ
นั่นสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูด เอาดีใส่ตัว ชั่วใส่คนอื่นเขา
ครับ
โดยท่านไม่ได้กลับไปมองของภาพของตัวเองว่าในขณะที่ประชาธิปัตย์เป็นผู้บริหารประเทศ มาเทียบเคียงกับว่า อดีตท่านนายกทักษิณบริหารประเทศ ในภาพของประชาชนคนทั้งชาติเนี่ย เขาพิสูจน์ได้
อือฮึ
เขาเรียนรู้ได้
ค่ะ
อือฮึ
จาก ผลงานฝีมือต่างๆว่า
ครับ
ประชาธิปัตย์บริหารและประเทศชาติมันเป็นยังไง ไทยรักไทยในขณะนั้นบริหารและประเทศชาติมันเป็นยังไง
อืม
ประชาชนมีความกินดีอยู่ดียังไง
ครับ
เศรษฐกิจของชาติมันเป็นยังไงตัวเลขมันพิสูจน์ได้
ค่ะ
อือฮึ
นั้นสิ่งที่คุณชาญชัยพูดอ่ะ คุณพูดอยู่ข้างเดียว
อืม
อือฮึ
คุณเอาพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้นายกทักษิณเพราะเขาไม่ได้มีโอกาสได้พูด
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะเขาอยู่นอกประเทศ
อือฮึ ครับ
นั่นคุณสิ่งที่คุณก้าวไม่พ้นอดีตท่านนายกทักษิณเนี่ยแสดงคุณมีอะไรอยู่ในใจเหรอ
ค่ะ
ครับ
คุณคิดยังไง
อือฮึ
นะครับว่าสิ่งที่นายกทักษิณทำให้กับประเทศนี้ กับสิ่งที่คุณทำให้กับประเทศนี้มันเปรียบเทียบกันได้
อืม
ครับ
นะครับไม่ว่ากรณีอะไร
ค่ะ
ที่คุณบอกว่าคุณทักษิณบริหารประเทศชาติแล้วอย่างงู้นอย่างนี้โกงกินมัน คุณดูของคุณผลงานเป็นยังไง
อ่าเริ่มจากตัวเองก่อน
อืม
ในอดีตไม่ว่าเรื่องปลส
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ในขณะนั้นเกิดการวิกฤตขนาดหนักปิดสถาบันการเงินคุณเข้ามาเป็นรัฐบาลในการบริหารวิกฤตในขณะนั้นคุณขายทรัพย์สินให้กับต่างชาติไปเท่าไหร่แปด
ครับ
ราคาทรัพย์สินแปดถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขนะแปดแสนกว่าล้าน
ค่ะ
ครับ
คุณขายให้กับต่างชาติไปแค่แสนเก้าหมื่นกว่าล้าน
อืม
ทำให้ทรัพย์สินของชาติที่เสียหายไปตั้งหกแสนกว่าล้าน
ค่ะ
ครับ
ขณะนี้ปล่อยให้เรื่องหมดอายุความมาแล้ว
อือฮึ
คุณพูดบ้างสิ คุณพูดบ้างว่าฝีมือของพรรคประชาธิปัตย์มันเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ประเด็นที่สอง เรื่องโครงการไทยเข้มแข็ง
อืม
โครงการเงินกู้
ครับ
ในฐานะที่คุณเข้ามาบริหารประเทศเช่นกัน
อืม
เป็นยังไงครับผลประชาชนก็ทราบอยู่
อืม
ลากเข้ามาพูดสิ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยท่านนายกอ่ะมีอำนาจม สี่สิบสี่
อืม
ครับ
นะครับ เรื่องปรสเนี่ย
ค่ะ
ดึงเข้ามาสิครับ อย่าปล่อยที่มันหมดอายุฟาร์มมาดึงมาเพราะท่านมีอำนาจ
อ่าฮะ ครับ
มาตีแผ่ให้กับประชาชนคนในชาติได้เรียนรู้บ้าง
ค่ะ
อืม
ได้อย่างน้อยถึงเอาลงโทษคนได้ให้ประชาชนก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์การทำงานของพรรคประชาธิปัตย์บ้าง
ต้องอย่าเลือกปฏิบัติให้
ครับ
ถูกต้องอย่าไปเลือกปฏิบัติ
เท่าเทียมกัน ค่ะ
อืม
แต่ที่พอเป็นของไทยรักไทยของพรรคพลังประชาชนของเพื่อไทยมาเป็นสามพรรคนี้โอ้โหโดนสะบักสะบอมประชาชนได้รับทราบตลอดในแง่ร้ายอย่างเดียวแง่ดีอะครับ
ใช่ ค่ะ
อืม
คุณชื่นชมในสิ่งที่ท่านทำมาบ้างเลย
ครับ
คนเรานะครับไม่มีชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ค่ะ
และถ้าถามว่าถ้าท่านนายกทักษิณท่านชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่คุณพูดนี่นะ
อืม
ถามว่าทั่วโลกนี้เขายอมรับนายกทักษิณแต่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่ยอมรับ
อา
อืม
ค่ะ
ประชาชนคิดยังไง
ค่ะ
ครับ
ชาวโลกคิดยังไง
อืม
สังคมโลกนี่มันเป็นสังคมประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นสังคมเป็นโลกแห่งโลกาภิวัตน์ซึ่งคุณไม่สามารถปิดหูปิดตาประชาชนได้การสื่อสารเนี่ยมันแป๊บเดียว
ค่ะ
ข้ามโลกแล้ว เหมือนสมัยก่อนใช่การยึดอำนาจปฏิวัติยึดกรมประชาสัมพันธ์กรมเดียวจบแล้ว
อ่า
ค่ะ
ขณะนี้รัฐบาลได้ยึดอำนาจไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันออกไปเร็วมากนั้นสิ่งที่ชั่วเนี่ย ความชั่วต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆอย่าคิดเลยนะครับ อย่าเอามือปิดคว้าเขาบอกแล้ว
อืม
อืม
มันปิดไม่มิดหรอกครับมือ
ค่ะ
ครับ
ปิดคว้าหรือช้างตายทั้งตัวอย่าเอาใบบัวมาปิดช้างมาตัวเริ่มเทิมนั่นกระแส
อืม
กระแสอะไรต่างๆเหมือนกัน อย่าเถอะครับอย่าสร้างกระแสอย่าเอาดีใส่ตัวอย่าเอาชั่วไปใส่คนอื่น
ค่ะ
ครับ
คุณงามความดีที่เขาสร้างไว้ไม่นั่นประเทศชาตินี้ไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอกประชาชนไม่ได้กินดีมีสุขอยู่ขนาดนี้หรอก
อืม ค่ะ
อือฮึ
ถ้าท่านนายกทักษิณเป็นไปอย่างที่พวกคุณว่าจริงๆอ่ะทุกวันนี้คุณยังก้าวไม่พ้น
ครับ
อดีตท่านนายกทักษิณเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณมาใส่ร้ายท่านอย่างเงี้ยเปิดโอกาสท่านได้พูดบ้างหรือเปล่าคุณให้ความเป็นธรรมบ้างหรือเปล่า
อืม
กระบวนการยุติธรรมยังก้าวไปไม่ถึงเลยพวกคุณก็มาเล่นเขาแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
ถามว่าคดีที่นายกทักษิณหนีออกไปเรื่องคดีซื้อที่ดินที่รัชดาและเป็นยังไงผลการพิสูจน์ของกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้ผิดก็คืนเงินให้ท่านไปใช่
ค่ะ อืม
อืม
ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องกรณีที่ดินท่านไปลงนามในฐานะที่ท่านเป็นภรรยาเอ้ยเป็นเป็นสามีเพราะกฎหมายของกรมที่ดินบอกไว้ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
ว่าการทำนิติกรรมใดๆถ้าสามีไปซื้อภรรยาก็ต้องยินยอม
ค่ะ
ถ้าภรรยาไปซื้อสามีก็ต้องยินยอม
ค่ะ
ท่านไปลงนามในฐานะที่ท่านเป็นสามี
อืม
อืม
ครับ
ก็คุณเขียนกฎหมายบังคับไว้อย่างนั้นน่ะ
คือ
ค่ะ
ครับนะแต่
เออแล้วจะให้ท่านทำยังไง
อืม
ครับ
นั่นคุณต้องมาชี้แจงประเด็นจริงๆให้กับประชาชนคนในชาติได้รับรู้บ้าง
อืม
ไม่ใช่คุณมาพูดไปทุกอย่างคนที่มันรับฟังก็ไม่ได้มีโอกาสมาแก้ตัวคุณก็ใส่เขาไปข้างเดียวแต่สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่เรื่องที่คุณทำคุณเก็บเงียบเรียบร้อย
ครับ
ไม่มีการรื้อฟื้น
ไม่พูดถึงเลยค่ะ
เออไม่พูดถึงเลย
อืม
ถามว่านี่เหรอครับขบวนการยุติธรรม
อ่า
แล้วคุณจะมาเรียกหาความปรองดองคนในชาติ
อืม
ค่ะ
เพราะคุณยังไม่ให้ความเป็นธรรมกันเลย
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณสร้างความเป็นธรรมขบวนการยุติธรรมมาเดินไปจบแล้วใครผิดเอามาลงโทษผมเห็นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อืมครับ
ใครถูกต้องคนดีสมควรจะสรรเสริญคนผิดต้องได้รับการลงโทษ
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณไปใส่ร้ายเขากระบวนการยุติธรรมก็ยังเดินอยู่แต่คุณไปใส่ร้ายกล่าวหาเขาแล้วคุณทำลายเขาไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ากระบวนการยุติธรรมออกมาแล้วท่านไม่ผิดอ่ะใคร
อืม
อืม
ชี้แจงให้บ้าง
ครับอ่ะคำ
ไม่มีเลยครับ
คำตอบที่ชัดเจนหรือว่าบทพิสูจน์ที่มันเป็นการชี้ชัดว่าไอ้คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันชั่วมันเลวจริงหรือไม่นะมันน่าจะต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ว่าเขาจะต้องไม่ได้รับเลือกโดยเครือข่ายของเขาตั้งแต่หลังการรัฐประหาร
ครับ ถูกต้อง ครับ ใช่ ถูกต้อง
สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะเพราะมิฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีคำว่าเสียของมาจนถึงการ
ถูกต้อง
รัฐประหารครั้งนี้
ถูกต้อง
ครับ
จนจนถึงปัจจุบันก็พี่น้องประชาชนก็ยัง
นี่แหละครับ อืม
ยังให้ความสนับสนุนอยู่
ค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่มันก็เมื่อนั้นใช่ไหมฮะถ้ามีการเลือกตั้งพรรค
พูดถึงตลอดค่ะ
พรรคของของทางนี้ก็ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา เ
อืม
อืม
พราะว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยนะเราต้องยอมรับว่า
ผลงานด้วยค่ะ
รัฐบาล เขาทำผลงานไว้มากมายนะฮะนโยบายต่างๆที่ทำมาให้ถึงประชาชนชั้นรากหญ้าจริง
ครับ
ค่ะ
อืม
ๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มเฉพาะก้อนนะ
อืม
คือได้ได้หมดทั้งประเทศไปพี่น้องประชาชน
ครับ
ใช่
จะเป็นชั้นล่างชั้นกลางชั้นอะไรได้เหมือนกันหมด
ค่ะ อืม
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาทำไว้
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็เลยทำให้อยู่ในหัวใจของของประชาชนฉะนั้นใครจะมาพูดอะไรก็แล้วแต่เราต่อสู้กันมาสิบปี
ครับ
นะสิบปีมาถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็ยังยังก้าวไม่พ้นแล้วก็ยังพูดถึงแต่ บุคคลคนนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่สิ่งที่สามารถให้พวกเราเนี่ยได้มองแล้วก็ได้ ได้รู้ได้ทราบว่าความดีอย่างเดียวเนี่ยนะที่มันจะอยู่คู่กับ คนที่ประพฤติความดีไปตลอดกาลนาน
ครับแล้วก็พอพูดถึงกรณีน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่
นะ
อืม
นะมีข้อกล่าวหาถึงคุณยิ่งลักษณ์คนก็ย้อนกลับไปถึงบอกว่าแหมรากที่มาของการก้าวขึ้นสู่ความเป็นนายกระหว่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรแค่รากที่มาของการก้าวเข้าสู่เก้าอี้ผู้นำประเทศนี้ว่า
อืม อืม
ครับ
มันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้ว
ต่างกันสิ้นเชิง
นี่ขอตรงนี้เนี่ยอยากพูดเลย
ครับ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะใช้ระยะเวลายาวนาน
อืม
นะฮะในการฝึกฝน
อืม
อืม
จากกับพรรคประชาธิปัตย์ที่จะขึ้นมา
ค่ะ
มาดำรงตำแหน่งแต่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะฮะนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะใช้เวลา
ครับ
สี่สิบเก้า วัน ซึ่งตอนนั้นทำธุรกิจ
ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้คิดจะเป็นนักการเมืองแต่ว่าถึงวันวันหนึ่งนะอีก สี่สิบเก้า วันเนี่ยที่จะต้องมีรัฐบาลมีหัวหน้ารัฐบาลแล้วเนี่ย
ครับ
ออกมารับ ที่จะบริหารประเทศชาติ
ครับ
เนี่ยแล้ว สี่สิบเก้า วันที่ที่แสนเหน็ดเหนื่อยของท่านก็ได้ผลคือประชาชนเขาเห็นความตั้งใจความมานะแล้วเห็นนโยบายที่ท่านจะมอบให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
อืม
ก็ได้รับเลือกขึ้นมานี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าคุณทำงานมาเนิ่นนานแต่ไม่ได้เข้าตาพี่น้องประชาชนเลยกับคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่เขาเพิ่งเดินก้าวมาอย่างสง่างามแล้วก็ ทำให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขามองเห็นคุณค่าของคุณเขาถึงเอา
ยอม
อืม
บุคคลคนนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
บริหารประเทศชาติเป็นตัวแทนของประชาชน
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นั่นก็คือเรื่องของฝีมือนะ
ได้รับการยอมรับ
เป็นฝีมือ
อืม
ฝีมือ
อืม
และก็การมองเห็น
ครับ
อืม
ภาพในการบริหารของประเทศ
ถูกต้อง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความจริงใจด้วย
ของบ้านเมือง ครับ
ค่ะ
เงินมันไม่สามารถซื้ออะไรได้ทุกอย่างอย่างที่เขาพูดนะ
อืม
อืม
ผมถามว่าปีห้าสี่ใครใช้เงินเยอะที่สุด ในการที่จะลงไปเลือกตั้ง
คือ
และใช่เพื่อไทยก็ไม่ได้ใช้เงินเลย
ต้องบอกว่าปี ห้าสี่ นั้นทั้งเรื่องของกระสุนดินดำ
อ่า
ทั้งเรื่องของอำนาจรัฐนะ
ใช่
ครับ
มันชัดเจน
ทุกอย่างอยู่ที่เขาก็บอกช่วงนั้นเขาเรียกอะไร
ถูกต้อง เขารักษาการรัฐบาลรักษาการ
ใช่ฮะ รัฐบาลรักษาการ
รับรับเงินหมากาเพื่อไทยตอนนั้น
เออ
<laughs> คุณไปแจกแต่เขาก็ขอบขอบคุณไงไปแจก
ค่ะ
อ่า
แต่เวลาเขากาเขากาให้เพื่อไทย
อืม
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
นี่คือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็เราได้เห็นว่าเงินไม่สามารถซื้อจิตใจประชาชนหรือว่าซื้อสิ่งที่ประชาชนจะได้รับ พันสองพันแค่นั้นแล้วก็หมดแต่สิ่งที่เขาได้รับมันยิ่งใหญ่มากกว่าที่คุณให้เขามากมายพี่น้องประชาชนเขาเขาไม่โง่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อันนี้แค่ประเด็นเรื่องของการใช้พาดพิงถึง <laughs> อดีตนายกทักษิณนะ เรายังมีเรื่องของคุณจะคุณจตุพรพูดถึงเรื่องของการทุจริตอำนาจนะ
ใช่ อืม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเพื่อที่จะชวนนะทั้งสองท่านนี้คุยประเด็นต่อเนื่องนะ
ครับ
อาจารย์ธิดาบอกว่าเรื่องของคนเห็นต่างคสช.เป็นศัตรูของกองทัพ คุณจตุพรเรื่องของโจชัววอง โอ้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ค่ะ
เยอะครับ
ทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยวว่าในช่วงที่สองนะครับของห้องข่าวเล่าเรื่องดึกเรากลับมาพูดคุยกันครับ